ครับตอนนี้ก็เป็นการซักซ้อมนะครับ หามุมก่อน
ขวา
โอ้เนี่ยผมก็กดภาพนิ่งไปด้วยนะ
ที่ได้กรุณาให้เกียรติ
มัน มันจะไป มันถ่ายรูปเดียวมันเป็นสี่คนนี้อ่ะ มันถ่ายทีละคนไม่ได้นะมันไม่ได้มาทีละคน
จากผลการดำเนินการฝึกตลอดระยะเวลาการอบรม ห้า วัน
อ่ะเอาตัวนี้แพงกว่า
ได้ประเมินการปฏิบัติของผู้เข้าว่าให้กับผู้ผ่านการฝึกในลำดับต่อไปครับ
ครับ มัน มันมันมันจะแบบ อะไรนะมันจะบังกันไปอย่างเงี้ยครับมันจะแบบ
กรุณาให้เกียรติเป็นประธาน
<laughs>
พันจ่าตรี ภูรินันท์ ศรียนต์
เครื่องหมายแสดงความสามารถ
กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ต่อหน้าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ต่อหน้าเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้ ต่อหน้าสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ต่อหน้าครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาทุกท่าน พวกเรา นัก นักกู้ภัยทางน้ำทะเล ความเชื่อมั่น อุยา อุยา
ขอขอบคุณท่านนาวาเอกราชันต้นเรือกองนักเรียนโรง
ความเคารพต้นเรือกองนักเรียน โรงเรียนชุมพลทหารเรือ หมดแถว ตรง ยกอก อึ๊บ
ขออนุญาตครับ ผมนายศิรนันท์ขัดปัน นายทะเบียนชมรมกู้ภัยทางน้ำทางทะเล ขออนุญาตเป็นพิธีกรดำเนินพิธีการครับ เรียนท่านนาวาเอกราชันโกไสยกานนท์ต้นเรือกองนักเรียนโรงเรียนชุมพลทหารเรือ ท่านผู้อำนวยการหลักสูตร คณะครูฝึก และผู้สำเร็จการฝึกอบรมทุกนาย วันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งที่หลักสูตรนักกู้ภัยทางน้ำทางทะเล รุ่นที่ หก ได้ดำเนินมาถึงพิธีปิดการฝึกอบรม ซึ่งตลอดระยะเวลา ห้า วันที่ผ่านมา ผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกนาย ได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจในการฝึกฝนจนพัฒนา ทักษะการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญ นายกิจจา สิทธิเทพพร รองผู้อำนวยการหลักสูตร นักกู้ภัยทางน้ำทางทะเล กล่าวรายงานผลการฝึกอบรม ขอเรียนเชิญครับ
เรียน นาวาเอกราชัน โกไสยกานนท์ ต้นเรือกองนักเรียน โรงเรียนชุมพลทหารเรือ และกรุณากล่าวให้โอวาท
หลักสูตร ขึ้นมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรม ขอเรียนเชิญครับ
ซ้ายหัน ซ้ายหัน หน้าเอิ้น
ได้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  ว่าถ้าถ้าเปิดมันเป็นเงา ไม่ถ้าเปิดเป็นเงา
ณสถานที่แห่งนี้ ต่อหน้าสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ต่อหน้าธงราชนาวี ต่อหน้าต่อหน้าธงนักกู้ภัยทางน้ำทะเลผืนนี้ พวกเรา นักกู้ภัยทางน้ำทะเล
และในลำดับต่อ